ข้าวมันไก่ อาหารจานด่วนที่คนไทยคุ้นเคย อร่อยง่ายๆ ด้วยไก่นุ่มๆ คู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด และน้ำซุปร้อนๆ ครบเครื่องแบบนี้ ช่างเป็นเมนูที่อิ่มคุ้มค่าสบายกระเป๋า วันนี้ Mic Punk มารวมตัวกันอยู่ที่ ร้านข้าวมันไก่แม่ละเอียด ร้านนี้คือทีเด็ดของความคุ้มค่า คุ้มราคา และนี่ก็คือคุณโบ เป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่แม่ละเอียด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
เข้ามาแล้วครับ แม้ว่าจะเป็นร้านข้างทางธรรมดาเนี่ยแต่การตกแต่งนี่เรียบง่ายสะอาดตาสุดๆ ข้างในก็มีที่นั่งเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ บรรยากาศใช้ได้เลยทีเดียว เหมาะกับการมานั่งชิลกินข้าวมันไก่สุดๆไปเลย
Mic Punk มาทั้งทีก็ไม่พลาดที่จะลองชิม เมนูจานแรกข้าวมันไก่ต้ม ซึ่งแน่นอนข้าวมันไก่ก็ต้องมีข้าวนุ่มๆ เคลือบความฉ่ำวาวของมันไก่ และปรุงรสด้วยสูตรลับเฉพาะผัดข้าวให้เข้ากัน และนำไปหุง โอ้ยขั้นตอนจะเยอะไปไหนเนี่ย
ข้าวหอมมะลิเนี่ยเรียงสวยเป็นเม็ดฉ่ำๆเดี๋ยวลองชิมดีกว่า อ๋อ ข้าวดีมากเลยค่ะเรียงเป็นเม็ดในปากเลยเข้ากับเนื้อไก่พอดี ละเอียดสมชื่อน้ำจิ้มเดี๋ยวก็แซ่บมากๆค่ะทำไมไก่มันนุ่มอย่างเงี้ยคะ
ก็ใช่ละสิครับ ก็นี่คือหนึ่งในทีเด็ดของร้านนี้ ความลับของไก่ร้านนี้เลยล่ะ
ไก่ที่เราเอามาใช้ต้มนะคะ จะเป็นส่วนเดียวเท่านั้นค่ะ คือส่วนน่องติดสะโพกค่ะ เพราะเขาจะให้ความนุ่มและความมันที่พอดี แล้วเราก็นำมาต้มในเวลาที่เหมาะทำให้เนื้อไก่มีความสุกและความนุ่ม ใครที่ได้มาลองชิมก็จะชมว่าไก่ของร้านเรามีความนุ่มและรสชาติดีมากเลยค่ะ
เล่นเอาผมน้ำลายไหลเลย ส่วนน้ำจิ้มของร้านนี้เขาทำเองนะครับทำสดใหม่ทุกวันเป็นสูตรลับของทางร้าน
ของดีเนี่ยอยู่ที่น้ำจิ้มเลยก็ราดเลยเยอะๆไก่ชิ้นใหญ่ชิ้นโตมาก แซ่บไม่ไหวเลิศ
ข้าวมันไก่ทอดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องมี ร้านนี้เขาจะทอดใหม่ตามออเดอร์เท่านั้น ใครจะกินเมนูนี้อาจจะต้องรอสักพัก เพราะว่าไก่ทอดต้องมีความสดกรอบ ร้อนๆเอาใจลูกค้า ไก่ทุกจานต้องกรอบจนต้องร้องขอชีวิต
ไก่ทอดมาใหม่ๆเลยครับ นี่ดูไปลองชิมกันเลยดีกว่าครับ กรอบมากเลยครับ อร่อยจริงๆ ลองกินคู่กับข้าวดูว่าข้าวจะรสชาติเป็นไงบ้าง คำใหญ่ๆ เน้นๆ จับไปเลยคำเดียว คำนี้มันไม่เยอะไปใช่ไหม <laughs> มันไม่เยอะ อัพ นี่มันอร่อยอะไรอย่างนี้เนี่ย เขามีน้ำซุปด้วยนะครับ ต้องซด ข้าวมันไก่ทอดกับน้ำซุปร้อนๆเนี่ยหวานพอดีกลมกล่อมออกมาพอดีลงตัวสุดๆไปเลยครับ
จะไม่ให้อร่อยได้ไงล่ะ ก็ร้านนี้ใส่ใจกันปรุงรสชาติน้ำซุปขนาดนี้เคี่ยวจนกลมกล่อม นี่แหละคือความใส่ใจ
เออ สั่งอีกจานได้ไหม
ไม่ได้มีแค่ข้าวมันไก่นะครับร้านนี้ข้าวขาหมูก็เป็นหนึ่งในทีเด็ดเหมือนกัน ตื่นมาตั้งแต่ตี 3มาต้มขาหมูสดใหม่ทุกวันด้วยเตาถ่านที่ทำความร้อนได้ดีตุ๋นขาหมูบระเฮิมชวนให้หิวนี่ก็คงจะเปื่อยนุ่มแน่นอนข้าวสวยร้อนๆราดน้ำขาหมูฉ่ำๆน่าเอาเข้าปากโอ้ยหอมมากรสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง
ขาหมูเขาราดหน้ามาฉ่ำจริงๆพี่ ตัวเนื้อขาหมูคือเปื่อยกำลังดี รสชาติเหมาะกับคนไม่ชอบกินหวานมากพี่ มาลองหนังหมู นี่หนังล้วนๆไม่มีละครผสม ละลายเลยพี่ ลองเพิ่มน้ำส้มลงไปสักหน่อย มาเลย พอใส่น้ำส้มมาเพิ่มความเปรี้ยวก็กลมกล่อมขึ้นไปอีกพี่
เอ๊ะอยู่ดีๆคุณแซมเขาก็ลุกขึ้นเขาจะไปไหนนะ
ผมเพิ่งเห็นว่าข้างหลังเป็นวิวธรรมชาติสวยงามมากพี่ เขาบอกว่าพอเปลี่ยนที่กินข้าวจะกินข้าวอร่อยขึ้นเนี่ย นั่งตรงนี้ร้องเพลงสักหน่อยดีกว่า ลาเธอได้สักทีพี่ ลาก่อนให้เธอโชคดีพี่เอ้ย
เมนูสุดท้ายความท้าทายความอิ่มของสายหิวที่แท้จริงข้าวมันไก่ขาหมูทูโทนจานนี้พิเศษสำหรับคนหลายใจอยากกินทั้งสองอย่างก็จัดไปสิครับ
จานนี้จะค่อนข้างพิเศษนิดนึงค่ะ ลูกค้าเองก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาขาหมูไก่ต้มหรือไก่ทอด ผสมกันยังไงก็ได้ค่ะ ส่วนข้าวก็เลือกได้เหมือนกันค่ะว่าจะเอาข้าวมันหรือข้าวสวย
อายะ very good มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างแค่เห็นปริมาณก็ยิ้มแล้วครับเยอะสะใจมากๆเป็นเมนู two-tone ข้าวมันไก่ผสมขาหมูครับใส่มาประชดผมไหมเนี่ย
จานนี้จุกๆไปเลยค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา เป็นเมนูพิเศษที่ขายดี จัดให้ตามสั่งเลย
ขาหมูกับข้าวสวยร้อนๆถูกใจไอ้หมาอ้วนอย่างผม อร่อยไม่มีทีติอร่อยแบบระเบิดระเบ้อเลยครับเอ๊ะหนังหายไปไหนเนี่ยอุ๊ยละลายในปากปะโถเอ๋ยกินขาหมูทั้งทีก็ต้องมีพริกขี้หนูมาคู่กัน น้ำซุปนี่ร้อนช้อนเดียวคงไม่พอขอยกซดเลยละกัน โอ้ต้องขอสุดๆเอ๊ะซดกลิ้งกันไปไหมเนี่ยน้ำซุปล่องหนไปแล้วขอเติมอีกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เติมได้ตลอดเลย
อาริกาโตโกไซมัสครับโอ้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 ร้อนก็ไม่บอกหากใครอยากมากินมาได้ที่ไหน
ชื่อร้านว่าข้าวมันไก่แม่ละเอียดค่ะ
อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ในจังหวัดนนทบุรีค่ะ อยู่ใกล้ๆกับวัดศรีเขตนันทาราม ที่ร้านมีพิกัดนะคะ สามารถหาได้ทางแมปได้เลยค่ะ
ร้านเปิดวันไหนบ้าง
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ
เมนูยอดฮิตที่ทุกคนต้องเคยกินจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะข้าวมันไก่แม่ละเอียดไม่ใช่แค่สับไก่ละเอียดอย่างเดียวแต
ละเอียดจนไม่ต้องเคี้ยวเลยเหรอพี่
มันใช่ซะที่ไหนกันล่ะ
่คือความละเอียดอ่อนพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบมาอย่างดีไม่พูดเยอะละอยากรู้ว่าอร่อยพิเศษขนาดไหนต้องมาลองข้าวมันไก่แม่ละเอียด